สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ เจอแล้วดอกแรก อุ้ยสวยมาก เห็ดพิษ มีคนหายหายต้องรีบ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 เกิดด้วยกันเลย เกลาเอาพอนะคะ เก็บเห็ดแบบเงียบๆอีกแล้วนะคะ นี่ยุง อุ๊ยอุ๊ย นี่เห็ดผึ้งหวานแดงหรือเปล่า ขอดูหน่อย ใช่ เนี่ยดอกอ่อนๆนะเนี่ยทำอาหารไทยอร่อยมากทุกคน ตะมุตะมิปุกลุก ดอกนี้สวยมากอุ้ยทุกคนดูความอวบ ดอกนู้นสวยมากทุกคนดอกเบิ่มเลย ขาโอ้แหว่งหน่อยนี่สวยมากโอ้ดูหมวกเบิ่มเลย สวยมาก หนาปึกเลยหมวก สวยมากดอกนี้ โอ้โห สวยที่สุดเลย แก่กำลังดีด้วย ทุกคนดูดอกนู้น โอ้โห เบ้อเริ่มเทิ่ม โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย หลัง อุ๊ย วันนี้ได้ดอกงามๆ ทั้งนั้นเลยทุกคน เนาะ เดี๋ยวไว้รอดูของพี่มิกนะคะ ไม่ได้ให้พี่มิกถ่ายวิดีโอให้นะ เพราะว่า <laughs> ฝีมือ <laughs> ด๋อยมาก ใต้โคนต้นไม้ ดอกนี้ก็สวย โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจเพราะมันแข่งกันนะคะ คนเยอะ ฝรั่งอิตาเลียนชอบเก็บเห็ดผึ้งหวานมาก แย่งกันอะ มีคนกำลังมาใกล้ๆ โอ้โห ดอกนี้สวยมาก โอ้โห สวยเวอร์ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เริ่มมีคนเดินมาใกล้อีกแล้ว โอ้ย ตะโกนเรียกกัน นี่เห็ดผึ้งแดงกำลังเกิดเนี่ย เต็มเลยทุกคน เมื่อกี้โมโหตัวเองมากเลย เหยียบเห็ดดอกเล็กสองดอก มันเล็กแล้วใบไม้มันคลุมอยู่ มองไม่เห็น เห็นอีกทีตอนชักเท้าออกแล้วเนาะ เสียดาย ไรเห็ดมาแล้ว พออากาศเริ่มเย็นๆ แต่ไรเห็ดนี่ยังดีกว่าหนอนกินนะคะ หนอนกินนี่คือเสียหมดเลย ไรเห็ดนี่มันค่อยๆ แทะอะ ไม่คิดว่าวันนี้จะสนุกขนาดนี้เลยนะทุกคน ตอนขับรถมาเห็นรถจอดเห็นคนเยอะเนาะ ก็ใจแป้ว สนุกมาก เป้เต็มแล้วนะคะตอนนี้ ดีนะเอาถุงตาข่ายมาด้วย โอ้ย ทุกคนดูบักอ้วนนี่สวยมาก เห็ดผึ้งแดง หนึ่ง สอง มองแทบไม่เห็นเลยเนาะ โอ้ พี่มิกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกหย่อมหนึ่ง โอ้ย แฝดเล็กอีกแล้ว แต่แข็ง ได้ไปอีกป่าหย่อมนึงเนาะ ดอกนี้งามมาก งาม งามทุกดอกเลยวันนี้ งามจริงๆ มาถึงหย่อมนี้แล้วนะคะ หย่อมนี้ของป่าแห่งนี้นะ เจอเลยดอกแรก อุ๊ย ตาย ดอกนี้สวยมาก มีคนอยู่ใกล้ๆเลยอะ จ้วงเข้าที่กกเลย เห็ดผึ้งแดงสวยมาก กลมป๊อกเลย เหนื่อยนะคะ ตรงนี้ต้องปีนเขาหน่อย เสียงพี่มิกเรียกให้ไปดูตรงนู้น พี่มิกเวลาอยู่ใกล้ๆเจอเห็ดนะ ต้องเรียกเมียไปดู อีกหนึ่ง จะถึงไหมเนี่ย ตรงที่พี่มิกเรียกไปดู ค่อยๆเดิน โอ้โห
Ho belli arrivati 10 e sono arrivato qui.
โอ้
Guarda, di là è tutto qui.
นู่นนี่โอ้โหใหญ่มาก
Vieni
ที่รักโอ้
Piglialo. Vedi?
โหเห็ดผึ้งแดง สวยมาก พี่มิกบอกได้เป็น10ดอกเลยตรงนี้
Io mi fatto, che c'è un motivo.
โอ้ยสวยมากเลยหนาปึก อีกหนึ่งพี่มิกบอกให้เงียบๆหน่อยเธอ ไม่ได้เลย ดีใจเสียงดังเลยก็ไม่ได้ ทุกคนเห็นไหม เด่นมาแต่ไกลเลย โอ้โห
Io boia.
<laughs> นี่ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะ คล้ายๆเห็ดน้ำหมากนะคะนี่ บี้ใช่ สวย เจอแบบไม่พักเลยทุกคน สวยจัง เห็ดวันนี้แทบไม่แหว่งเลยเนาะ มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งเดินผ่านไป นิสัยดีมากเลย คุยกับพี่มิกอยู่เมื่อกี้นี่ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนของพวกเรา ดอกนี้สวยมาก เห็ดผึ้งแดง สวยมากๆเลยทุกคน โอ้ย วันนี้สนุกมาก แม้คนจะเยอะ พวกที่มาหาเห็ดนี่นะคะ ชาวอิตาเลียนทั้งนั้นเลยนะ กูไก่ยังไม่เคยเห็นคนไทยที่มาตรงนี้เลย <laughs> และทุกคนก็น่ารักมากๆ เป็นหน้าเดิมๆนะคะ ชาวอิตาเลียนอัธยาศัยดีนะ น่ารักอะ เห็ดผึ้งแดงนะคะ ดูขานะทุกคน โอ้ วันนี้เห็ดสวยทุกดอกเลยจริงๆ สุดยอดเลย ดอกนี้ โอ้โห เจ้าที่ น่าสงสารจังเลยเจ้าที่กินใบไม้ไปลูก โอ้โห โดนเจ้าที่เล็มไปหน่อยนึงตรงนี้ สวยมาก วันนี้สนุกมากจริงๆนะ ถึงจะสนุกแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าคนเยอะเนาะ มีคนใกล้ๆเรา คือเราพูดเยอะคนก็จะมาดูว่าเราได้เห็ด ก็เดินวนอยู่ตรงนั้นอะ ก็เลยตื่นเต้นแบบเงียบๆ เริ่มมืดแล้วทุกคน ไม่ใช่มืดเพราะอะไรนะ ฝนกำลังจะตกนะคะ ฟ้ามืดแล้ว ผึ้งแดง เมื่อกี้ล้ม ล้มอีกแล้ว หัวเห็ดหักตั้งหลายดอกเนี่ย เห็ดผึ้งแดงแหว่งๆ วันนี้เจอแหว่งน้อยมาก ที่ลื่นล้มนะ เพราะว่ารองเท้าเริ่มสึกแล้วนะคะ พี่มิกชวนซื้อรองเท้าใหม่อยู่ ยังไม่มีเวลาไปดูเลย รองเท้าเดินป่ามันต้องเป๊ะนะ เพราะที่นี่เป็นภูเขานะคะ พื้นมันไม่เรียบอะมันชัน อ้วนมากเลยดอกนี้ ไม่ไกลกันนะคะ เห็ดผึ้งแดงเหมือนกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดผึ้งแดง จับขานี่รู้เลย เพราะว่าขาผอม เห็ดผึ้งแดงนี่ขาจะอ้วนนะคะ ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ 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 เห็ดผึ้งหวานมีหลายสีนะ เห็ดผึ้งแดงนี่เป็น เขาเรียกอะไร เกรดต่ำที่สุดนะ <laughs> ในอิตาลี เห็ดผึ้งหวานสีแดง เพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยหอมนะคะ เห็ดผึ้งหน้าร้อนหัวสีทองนี่อันดับหนึ่ง ดอกนี้ไม่รู้ใครปิดไว้ <laughs> ใครไม่ได้ปิดแน่นอน <laughs> จำได้ อู้ตัดเยอะเกิน ดอกสวยๆนี่ยังไงเราก็ขายนะคะ ให้มันเหลือดินไว้ได้คงความสดเนาะ ทุกคนเห็นเห็ดกันไหมเอ่ย ดอกนั้นสวยมาก สวยมากๆ เห็นไหมเห็นไหม อื้อหือหมวกเริ่มเทิ่ม ดู โอ้ สวยมาก คล้ายอันปังแมนสุดๆเลย สวยจริงๆ โน่นอีก เห็นแต่ไกลเลย เกือบเกลี้ยงเลย แก่แล้วนี่ กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปอวดเห็ดพี่มิกที่บ้าน
Ciao, ciao.
พี่มิกดีแมนพี่มิกได้เห็ดดอกใหญ่มากไปกลับบ้านกัน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือเห็ดที่ได้มาในวันนี้ เยอะมากทุกคน เยอะมากเลย กะละมังพวกนี้นะ ตั้งใจว่าเดี๋ยวกลับจากหาเห็ดเนี่ยจะเอาไปคืนคุณน้าที่สวนผักเนาะ เพราะว่าเราใส่มะเขือเทศใส่พริกกลับมา หลายวันแล้วไม่ได้คืน ก็เอามาใส่เห็ดซะ นี่ในเป้ของกูไก่ นี่ของพี่มิก เดี๋ยวจะให้ดูของพี่มิกนะคะ เขาบอกห้ามแตะของเขา เขาจะเป็นคนเอาออกเอง <laughs> โอเคไปเขา แล้วก็นี่ด้วยนะทุกคน โอ้โห แบบ วันนี้สะใจมาก น้ำหวานเห็นน้ำหวานบอกว่าไงนะ Amazing มาก
โอ้ Amazing มาก
ใหญ่เวอร์เนาะ
ใหญ่มาก
นี่ของพี่มิกนะคะ โอ้โห นี่นี่ให้ดูนี่อีก นี่ โอ้โหใหญ่บ้าบอ นี่ทุกคน นี่ว่าใหญ่บ้าบอแล้วนะ
Appoggialo te accanto.
ยังมีอีกนะ เดี๋ยวนะที่รักแป๊บนึง หามุมก่อน
Attenta perché è umido, è un po' bagnato.
อันนี้ อัปลักษณ์ว่ะ <laughs> โห
Oi, oi,
ขอโทษที่ว่า
ora c'è da ridere qui.
ไหนไหนไหน
Oh, dai bestie.
พี่มิกบอกนี่ หนูใหญ่มาก มันมีใหญ่อีกนะ โหใหญ่มาก
Ah, vedi, no. Questi erano mirtillaia, guarda.
อันนี้ก็สวย
Ora sì, ora preparatevi, perché questa è la bestia di Satana.
สวยมากเลยอันนี้ โอ้โห ใหญ่มาก เห็ดผึ้งแดง โอ้โห เริ่มเทิมโอ้โห ใหญ่เวอร์ แก่ด้วย
Oh, da fritto.
ทอดอร่อย โอ้ ไม่กล้าวางเลยวางไงวะเนี่ย วางไงเดียอย่างนี้เหรอ อุ้ยเอาปอจูสิไป
Sì, è uguale, vai, cioè.
กลัวทำหมวกมันหัก โอ้โหดูป๊าป๊าเธอได้มา นี่ทั้งนั้นเลยวะ หง่อมเยอะมากเลย แก่เหมือนป๊าป๊าเนาะ <laughs> ของแม่อวบๆน่ารัก <laughs> ใช่ไหมลูก อวบเหมือนแม่เลย อวบอ้วน นี่ดอกหนุ่มๆสาวๆก็ได้มาเหมือนกัน นี่นะคะ เห็ดที่ได้มาทั้งหมดในวันนี้ เยอะอยู่นะวันนี้แล้วก็ได้ดอกสวยๆเพียบเลย อยากให้ทุกคนเห็นมากเลย ไอ้สองเบิ่มนี้ของพี่มิกนี่ ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาเทียบกับหน้ากุ๊กไก่ให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะสองดอกนี้นะคะ ทุกคนดู โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีกนะ เนี่ยดอกนี้ดอกเล็กก็คือแบบใหญ่กว่าหน้าของกุ๊กไก่อีกนะ ว่าตัวเองหน้าบานแล้วนะ เห็ดนี่ใหญ่กว่าอีก ดูดอกนี้ดิโอ้โห สุดยอดเลยนะคะของพี่มิก เดี๋ยวจะเตรียมใส่ถุงขายนะคะ ก็น่าจะขายเกือบหมดแหละ เหลือดอกง่อยๆ น่าจะ2ดอก3ดอกเอาไว้กินเองเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย